คุณใช่ไหมคะที่อยากจะทำเงินล้านจากโลกออนไลน์ปีนี้สักทีคุณใช่ไหมคะที่อยากสร้างตัวตนสำเร็จขายของออนไลน์สำเร็จคุณต้องรู้สี่ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือว่าชื่อกับหน้าของคุณเป็นทรัพย์สินที่แพงที่สุดค่ะ วันนี้คุณออกมาอยู่หน้ากล้องคุณออกมาอยู่บนโลกออนไลน์ชื่อของคุณเป็นที่จดจำได้หรือเปล่าคะถ้าวันนี้คนเห็นคุณเขาสามารถเรียกชื่อคุณได้เลยหรือในไลฟ์ชื่อของคุณเป็นที่เรียกแล้วรู้จัก แค่นั้นไม่พอนะคะถ้าชื่อปังทำตังหลักล้านได้เลยค่ะและถ้าชื่อของคุณสามารถปากต่อปากบอกได้ว่าเฮ้ยถ้าอยากสำเร็จออนไลน์มาดูครูซ่าสิครูซ่าคนนี้สอนแม่ค้าออนไลน์ครูซ่าคนนี้สอนสร้างตัวตนแค่ชื่อครูซ่าคนก็เรียกง่ายจดจำง่ายและแค่นั้นไม่พอเป็นชื่อที่หนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ นี่แหละค่ะคือถ้าชื่อจำได้เท่ากับขายได้ค่ะถัดไปค่ะแล้วหน้าของคุณล่ะคะเป็นที่จดจำของทุกคนหรือเปล่าหรือคุณออกมาปุ๊บออกมาบ้างไม่ออกมาบ้างนะคะแล้วทำให้ใครจำคุณไม่ได้เลยแบบนี้เรียกว่าไม่สามารถทำเงินได้ค่ะถ้าคุณเก็ตข้อที่หนึ่งชื่อกับหน้าคือทรัพย์สินที่แพงที่สุดรีบออกมาทำให้คนจดจำได้นะคะเงินจะเป็นของคุณค่ะ ข้อที่สองเลยค่ะบริษัทที่คุณต้องเริ่มเลยนะคะก็คือการ ทำเพจบน Facebook ค่ะทำเพจเท่ากับทำธุรกิจสร้างเพจเท่ากับสร้างมูลค่าธุรกิจหลักล้านค่ะวันนี้คุณมีเพจหรือยังคะหรือคุณยังขายของใน Facebook อยู่หรือคุณยังสร้างตัวตนใน Facebook อยู่ถ้าคุณอยากจะสำเร็จปีนี้คุณต้องย้ายความสำเร็จของคุณไปอยู่ที่หน้าเพจด้วยค่ะนี่คือธุรกิจของจริงไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไอ จี ไม่ว่าจะเป็น YouTube รวมถึง ไลน์ ไลน์ แอล โอ เอ คุณต้องสร้างธุรกิจจากสี่สิ่งนี้ค่ะ ข้อที่สามค่ะก็คือเครื่องมือที่คุณต้องทำตลาดปี สองพันยี่สิบ นั่นก็คือมือถือดีๆสักหนึ่งเครื่องค่ะเป็นมือถือที่ไลฟ์สดนะคะแล้วสวยแล้วทำให้คุณอยากไลฟ์สดทุกวันเป็นมือถือที่คุณรู้เลยว่าคุณสามารถสร้างเงินได้จริงๆลงทุนกับมือถือเท่ากับลงทุนธุรกิจค่ะอย่างที่สองค่ะไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะอันนี้คือครูซ่าขอแนะนำให้คุณสุดตัวเลยและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นแอปตัดต่อคลิปวิดีโอคุณสามารถโหลดฟรีได้เลยต่างๆนะคะแล้วรวมถึงแอปตัดต่อภาพตกแต่งภาพให้คุณสวยขึ้นดูเก๋ขึ้นตรงนี้นะคะคือเครื่องมือทำเงินทั้งหมดที่คุณต้องรู้ปีนี้ค่ะ ข้อที่สี่ก็คือความรู้ในตัวคุณค่ะ อย่าดูถูกความรู้ในตัวเองนะคะ เพราะความรู้ในตัวเราเนี่ยแหละที่จะสร้างเงินบนโลกออนไลน์ และมีแต่คนถามครูซ่าว่าให้เริ่มต้นจากอะไรก่อนคะ ครูซ่าชอบสอนเสมอว่าให้คุณเริ่มต้นความรู้จากสิ่งที่คุณถนัดก่อน ถ้าคุณทำสิ่งที่ถนัดยังไม่ได้ดี ต่อให้คุณทำในเรื่องที่ไม่ถนัด คุณก็ไม่สามารถทำมันสำเร็จค่ะ แล้วพอคุณเริ่มจากความรู้ที่คุณถนัด ความรู้ถัดไปที่คุณต้องรู้เลยก็คือ ความรู้ที่สร้างเงินให้กับคุณได้ เป็นความรู้ที่โลกออนไลน์ต้องการ เป็นความรู้ที่สร้างมูลค่าให้กับคนของคุณค่ะ วันนี้โอกาสที่ดีที่คุณได้ฟังสี่สิ่งนี้ แต่คุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครูซ่าค่ะ มีคอร์สออนไลน์ชื่อว่าคอร์สสร้างเพจสร้างสิบล้านออนไลน์ เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะคะ ที่อยากจะลุกขึ้นมาทำเพจให้สำเร็จในปี สองพันยี่สิบ เหมาะกับทุกคนเลยที่คุณไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูก ฉันไม่กล้า ฉันไม่มั่นใจ ฉันอยากหาคนสำเร็จ confirm ฉันจริงๆ รวมถึงครูซ่านะคะ สอนกลยุทธ์สูตรสำเร็จที่ครูซ่าสร้างเพจสร้างสิบล้านครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มีการไม่ว่าจะเป็นสอนตัดต่อภาพ สอนตัดต่อคลิป รวมถึงการสร้างตัวตนและเทคนิคการขาย หู ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าคุณสนใจนะคะครูซ่าบอกเลยว่าราคาพิเศษอยู่ท้ายคลิปค่ะ คอร์สนี้นะคะ จากมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุณสามารถได้ราคาพิเศษเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ และถ้าวันนี้คุณได้ฟังคลิปนี้ สิบ ท่านแรกค่ะ คุณจะได้หนังสือนะคะ เล่มนี้เลยเป็นคัมภีร์ตำราชีวิตนะคะ ของครูซ่าที่จะส่งให้คุณฟรีๆถึงบ้านเลย ได้ทั้งราคาพิเศษ เจ็ดพันเก้าร้อย ได้ทั้งหนังสือ แค่นั้นยังไม่พอค่ะ คอร์สนี้คุณสามารถผ่อนชำระได้ด้วย คุณสามารถจ่ายครั้งแรก สี่พันเก้าร้อย บาท และที่เหลือจากนั้นคุณสามารถผ่อนชำระต่อจากที่แอดมินบอกคุณได้เลย คอร์สนี้นะคะครูซ่าตั้งใจค่ะทำสุดชีวิตเลย แล้วก็ตั้งใจนะคะที่จะเอาออกมาช่วยแม่ค้าออนไลน์ ช่วยทุกคนที่สร้างตัวตน ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากสำเร็จ รักครูซ่าและศรัทธาในตัวครูซ่า อย่างที่ครูซ่าศรัทธาในตัวคุณ เข้าไปเรียนคอร์สนี้สำเร็จไปด้วยกันนะคะ